สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad Bus นะครับผมก็พบกันได้ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะฮะ วันนี้ครับคลิปนี้นะฮะเราก็พาทุกท่านนะครับมาอยู่กันที่ร้านแม่กิมลังเพชรบุรีเช่นเคยนะ นี่นะฮะ3บัสนะครับ ก็จะมีสระบุรีปิโตรเลียมนะครับแล้วก็พงศิริ อีก2บัส นี่ครับพงศิริ2บัสเลยนะก็จะมี10 ล้อนะครับอันนี้10 ล้อนะอันนี้ก็8 ล้อ8 ล้อคู่เลยนะ เรามาดูสระบุรีกันก่อนนะครับ สระบุรีปิโตรเลียมนะ คันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงล่าง Mercedes-Benz นะนี่แหละหัวเพลานี่คือแบบชัดเจนมาก แล้วก็เบนซ์หลาเลยนะ ล้อมีเนียมนะครับแม็กมีเนียมนะ ของเงาเลย นี่หลังจากที่เราไม่ได้มาชมไม่ได้เจอกับทีมงานนี้น่าจะ3 ปีแล้วถ้าเกิดว่านับ จากช่องเก่าด้วยนะครับ คือช่อง YouTube เมื่อก่อนนี้ก็ใช้นามว่า Bus Truck at เพชรบุรีเนาะ แต่ปัจจุบันนี้ก็เป็น Ad Bus นะครับเนื่องจากว่า ช่องหลักนะครับที่ว่าเราใช้ลงอยู่เนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์รถบรรทุกส่วนใหญ่เราก็เลยต้องย้ายมาทางนี้นะครับนะย้ายมาทางช่องนี้ดีกว่า เพราะว่าคิดว่ากลุ่มคนดูเนี่ยผมว่าน่าจะไม่เหมือนกัน ก็เลยแบบตัดสินใจย้ายช่องมานะครับ นี่นะฮะ ข้างหน้าเขาก็ประมาณนี้หล่อๆเลย บัสไทยสไตล์ครับ เอกลักษณ์เขาเลยนะ นี่ หล่อๆ ข้างหน้าข้างๆก็มาเนี่ยครับสติกเกอร์ก็จากช่างโว้โคตรฝีมือ ช่างรัฐนะครับรัฐช่างเพ้นโคราชนะ ช่างรัฐ นี่นะครับ สีเขาเนี่ย สีพื้นเขานะครับก็จะเป็นแบบจะเป็นโทนสีชมพูทั้งคันเลย ท่อนี่ก็ออกปลายสามปาก ท่อน้ำแอร์ครับ ห่างยาวเลย ถูกพื้น ตัวถังคันนี้ก็มีแสงยูนนะ ต่อมาก็คันนี้นะครับคันนี้ก็อาจจะเป็นรถพงศิรินะพงศิริทัวร์แอนด์ทราเวล8 ล้อนะฮะคันนี้เป็น8 ล้อ เริ่มดูเครื่องคันนี้ คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง scania ครับ scania น่าจะเป็น124 124ปั๊มสายนะครับอันนี้124ปั๊มสาย น่าจะนะไม่124ก็114เขาฝากแบบ น่าจะคล้ายกันนะ อันนี้ก็โอ้อันนี้น่าจะเป็นเครื่องกล่องอันเนี้ยเป็นเครื่องที่ หัวฉีดเนี่ยคุมด้วยระบบกล่อง ECU นะครับ น่าจะเป็น124น่าจะนะ ไม่124ก็114ฝาเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น8ล้อเนาะ8ล้อช่วงล่าง scania ครับ scania ส่วนคันนี้เนี่ยคันนี้ก็จะเป็น บัส10ล้อนะครับบัส10ล้อพงศรีเหมือนกันนี่ บั้นท้ายครับก็จะสวยเลยบอยไบดีเซล ปลายท่อก้มคือแบบสวยมาก เครื่อง scania นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง scania น่าจะเป็น124ปั๊มสายเหมือนกันเนาะ คือโดยปกตินะครับปกติเนี่ย114เนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบหาดูได้ไม่ค่อยจะง่ายเท่าไหร่นะปกติที่เราเจอกันหลักก็คือ124 124ระบบ หัวฉีดแบบ UI กับปั๊มสายแล้วก็จะเป็น113นะครับ ที่ว่าเราจะเจอกันแบบส่วนใหญ่เลย114แล้วก็จะแบบนานๆเจอทีนะครับอ่ะนี่ก็ผมระบบแพหลังช่วงล่างนะครับก็จะเป็นแพหลังของอีซูซุนะ จะเป็นช่วงล่างของอีซูซุ10น็อตนะฮะ นี่ โดยปกตินี่คือแบบรถบัส10ล้อส่วนใหญ่นะคือเขาจะแบบว่าค่อนข้างจะแบบชอบใช้แบบ อีซูซุนะนิยมเรียกว่านิยมใช้ดีกว่านิยมแบบใช้แบบนิยมใช้ช่วงล่างของอีซูซุ ในส่วนของแพหลังเนาะน่าจะเป็นของตัวอีซูซุกิก้านะครับ น่าจะใช่นะ แต่ยังไงเสียงนี่คือ the best จริงๆ เสียงแกนเนีย ดูสติ๊กเกอร์ด้านท้ายครับ นี่ ปาครับทีมงานป่าออสห้องเย็น แล้วนี่ก็คือตอนออกนะฮะเดี๋ยวเรามาชมตอนออกกันนะ ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บ วางไว้บนนี้ไม่รู้ตกหรือเปล่าอย่าตกนะเดี๋ยวมันเดี้ยงเอา ยังขึ้นไม่ได้ฮะ นี่ดีกว่า ตอนออกนะ นี่ฮะคันนี้ก็8 ล้อนะครับ โอ้เสียง เครื่องกล่อง รถห้างแน่คันนี้ ใช่ปะไม่มั่นใจจะห้างเปล่า โอเคประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีครับ